สวัสดีครับ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆอย่างมีสาระนะครับ และวันนี้เช่นเคยนะครับ ได้รับเกียรติจากท่านศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยกุล สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
ไม่ได้สัมภาษณ์อาจารย์นานเลย
ครับ ครับ
วันนี้นะครับอาจารย์เราจะมาคุยถึงหัวข้อที่เพิ่งเป็นข่าวข่าวไปเมื่อประมาณเดือนก่อนนะครับอาจารย์
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของการเสียชีวิตของคริสเตียนบุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศอเมริกานะครับ นั่นก็คือชาลีเคิร์กนั่นเอง ก็พี่น้องคงจะทราบข่าว หรือหลายๆคนก็คงจะดูข่าวตามสื่อต่างๆใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะเกิดความสงสัยนะครับอาจารย์ว่า เอ๊ะ ชาลีเคิร์กเป็นใคร ทำไมถึงได้มีพิธีงานไว้อาลัยอย่างแบบใหญ่โตมากเลยครับอาจารย์ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมาเป็นประธานในพิธี
ครับ
แล้วแขกผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาร่วมกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับอาจารย์ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับ อยากให้อาจารย์เล่าสักนิดนึงไหมครับว่าชาลีเคิร์กเนี่ยเขาเป็นใครครับอาจารย์
ชาลีเคิร์กนี่นะครับ ผมคิดว่าคือเขาเป็นคริสเตียนนะครับ แล้วก็เขาก็มีจิตใจที่ร้อนรนนะครับ อย่างที่คริสเตียนเขาบอกไว้ คือเขามีความเป็นห่วงใยนะต่อประเทศสหรัฐนะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเห็นแนวโน้มของสังคมสหรัฐเนี่ย ซึ่งจริงๆเริ่มต้นจากการเชื่อในพระเจ้า ยึดในหลักการของพระคัมภีร์ แต่พอระยะหลังๆเนี่ยคือออกไปนอกทางเยอะมากเลยนะครับ มีค่านิยมแบบผิดๆเข้ามา แล้วก็ทำให้เขาคิดว่าเขาจำเป็นต้องลุกขึ้นมา แล้วก็ประกาศนะ แล้วก็ยืนยันกับ เอ่อ คนอเมริกันว่าเราต้องกลับมาอยู่ในทางของพระเจ้า เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความผิดบาป มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามพระคัมภีร์นะ เพราะฉะนั้นเขาก็รณรงค์ไปตามมหาวิทยาลัย แล้วก็พยายามพยายามที่จะเรียกโต้วาที พยายามที่จะประกาศเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่ถูกต้องนั้นมันคืออะไร
อ่าครับอาจารย์ ทีนี้อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพ อาจจะต้องเล่าย้อนไปสักนิดนึงว่าเมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์บอกว่าประเทศอเมริกาเนี่ยสร้างบนพื้นฐานของพระคัมภีร์ถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
โดยยุคเริ่มแรกอเมริกานี่เขามีความผูกพันกับพระคัมภีร์หรือว่าอ่าในหลักข้อเชื่อทางพระเจ้ายังไงนะครับอาจารย์
คือ คนรุ่นแรกเขาเรียกว่ารุ่นบุกเบิก Pioneer เนี่ยที่อพยพมาจากยุโรปมาที่อเมริกาเนี่ยเขามาที่อเมริกาเนี่ยทั้งๆที่รู้ว่ามันยากลำบาก แต่เขาต้องการเสรีภาพ ทางศาสนา เพราะว่าเขาอยู่ที่ยุโรปเนี่ยเขาถูกกด ถูกควบคุม มีกฎหมายมีต่างๆ เขารู้สึกว่า เขา
อยากแสวงหาที่ใหม่ที่มันดีขึ้น
อยู่ ใช่
อืม
ที่ที่มีเสรีภาพมีเสรีแม้จะลำบาก แต่ถ้าเขามีเสรีภาพในการนมัสการพระเจ้าทำตามความเชื่อในพระคัมภีร์ได้จริงๆเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะอพยพ แล้วก็เขาเลยพวกนี้เป็นพวกรุ่นบุกเบิก เพราะฉะนั้นเมื่อเขามาเขาก็สร้างชุมชนขึ้นมาบนหลักฐานแห่งความเชื่อในพระเจ้าตามหลักของพระคัมภีร์
ก็คือยึดตามพระคัมภีร์เป็นหลัก
ใช่ครับ
แล้วก็สร้างขึ้นมาขนาดธนบัตรยังมีคำว่า In God We Trust ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมคริสเตียนในอเมริกาครับ มันถึงได้หลุดออกจากพื้นฐานรากฐานพระคัมภีร์ครับอาจารย์
คือว่ามัน พอมาถึงประมาณเข้าใจว่าศตวรรษที่เอ่อยี่สิบนะหรือประมาณปลายสิบเก้า ยี่สิบมันจะมีกลุ่มหนึ่งเขาเรียกกลุ่ม liberal
อ้อ
liberal liberal เนี่ยคือคือเป็นพวกที่ เรียกว่าออกนอกกรอบจากพระคัมภีร์นะแล้วก็ ไปตามที่ตัวตัวเองคิดนะคือ เลือกว่าอันนี้โอเคอันนี้รับได้ก็ทำอันนี้รับไม่ได้ก็ไม่เอาก็ปัดทิ้งไปแล้วก็เอาความคิดของตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่แล้วก็เน้นเสรีภาพแบบ ไม่มีขอบเขตอ่ะจะเอาทำไงก็ทำได้
อ๋อ เหมือนที่ อ่า เราจะเห็นว่าในกลุ่ม Liberal หรือสายเสรีนิยม
ครับ
นอกจากมีบทบาททางความเชื่อแล้ว ยังมีบทบาททางการเมืองด้วยไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ คือคือพวกนี้เป็นพวกที่มีความรู้
ครับ
นะแล้วก็ ต่อต้านคือไม่เชื่อเรื่องการอัศจรรย์ไม่เชื่อหลักการหลายๆอย่างในพระคัมภีร์เขาคิดว่ามันล้าสมัยมันมันจำกัดเสรีภาพสิทธิเสรีภาพ
จำกัดความคิดของมนุษย์
ก็ใจกับความคิดของมนุษย์เพราะฉะนั้น เขาก็เลยปัดทิ้งแล้วเขาก็คิดว่าความเราเราทันสมัยเรามีความรู้มากพอเพราะฉะนั้นเราควรที่จะใช้ความคิดหลักการเหตุผลของเราเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดมากกว่าพระคำพระเจ้าหลักการเขาถือว่าสิ่งเหล่านั้นมันมันอาจจะดีสำหรับสมัยก่อนแต่สมัยนี้มันล้าสมัยแล้ว เขาก็คิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ทำแล้วพวกนี้ก็มีอิทธิพลต่อการเมืองไง มันก็ฟอร์มขึ้นมาเป็น กลุ่มการเมืองนะแล้วก็จริงๆแล้วนี่ครับกลุ่มนี้ส่วนมากจะส่วนมากจะไปอยู่เดโมแครต
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าเดโมแครตจริงๆแต่ก่อนเนี่ยก็เป็นอนุรักษ์นิยมเชื่อในพระคัมภีร์ นะอย่างจิมมี่คาร์เตอร์เนี่ยรักพระเจ้ามาก แล้วก็สอนพระคัมภีร์นะนะแต่พอมาแล้วยังหลังพวก liberal เนี่ยเข้ามามีอิทธิพลมาก
โอ้โฮ เหมือนถ้าเราจำกันได้ใน JAISAMARN Talk มีอยู่ตอนหนึ่งที่เราพูดถึงคนที่เทศนาให้โดนัลด์ ทรัมป์ฟังตอนที่ขึ้นรับตำแหน่งครั้งที่สอง อ่า ท่านนั้นก็เป็นบิชอปที่เป็นสุภาพสตรีที่สนับสนุนเรื่อง แอล จี บี ที คิว
ครับ
นั่นก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ให้เห็นใช่ไหมครับว่า คือเป็นแนวคิดสายของ Liberal ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งก็มีจำนวนเยอะไหมครับอาจารย์ที่อเมริกา
เอ่อ มีจำนวนเยอะนะ มีจำนวนเยอะ แต่ว่าของฝ่าย เอ่อ เดม เอ่อ Republican เนี่ย ก็ส่วนใหญ่ยังเป็นอนุรักษ์นิยม ยังเป็น เอ่อ กลุ่มคริสตจักร
ทั้งสองกลุ่มนี้ก็เลยมีความเชื่อที่แตกต่างกัน กลุ่มอนุรักษ์นิยมก็คือ Republican
ครับ
ก็คือที่ชาลีเคิร์กเขาไปสนับสนุน
ต้อง
ก็จะพยายามยึดตามพื้นฐานพระคัมภีร์
ใช่ครับ
ตีความพระคัมภีร์ตามตัวอักษร
ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์ ส่วนสายเสรีนิยมก็คือสาย Liberal เนี่ยเขาก็อาจจะมองตีความพระคัมภีร์เชิงเปรียบเทียบ
ใช่ครับ
แล้วก็เน้นเรื่องสิทธิเสรีภาพมนุษยชน
เออครับ
อ่า สิทธิเสรีภาพมนุษยชน สิทธิความเท่าเทียม ใช่ไหมฮะ เรื่องของเพศสภาพ ก็เลยผลักดันกฎหมายการสมรสเท่าเทียม อย่างนั้นใช่ไหม
เรื่องทำแท้งด้วย
เรื่องทำแท้งด้วยใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ
พอชาลีเคิร์กเขาก็อยู่ฝั่งของอนุรักษ์นิยม
ใช่
ก็เกิดการโต้วาที แล้วก็เป็นที่มาของการเสียชีวิตของเขาหรือเปล่าครับอาจารย์เหตุนี้
ครับ มันก็ ก็ไม่มีใครคิดหรอก ผมคิดว่าทาง Liberal เขาก็ไม่คิดว่ามัน เอ่อ ชาลี เคิร์ก จะต้องจบแบบนี้ คือเขาก็ยอมรับว่าไอ้การไปใช้ความรุนแรงไป ไปฆ่าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ว่า
ครับ มันเป็นเรื่องบุคคล
ใช่ มันเป็นเรื่องของบุคคลที่ เอ่อ อย่างที่เราบอกอะ
ครับ
อเมริกานี่ บางทีก็เอาปืนไปแล้วก็ไปยิงในโรงเรียนต่าง ๆ คือคนแบบมันคุมยากอะ นี่
ครับ เขาเสรีเรื่องการพกอาวุธด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ ครับ
อืม
ทราบมาว่าคนที่ลงมือเนี่ยเขาก็มีปมเรื่องของ
แน่นอน
อ่า รู้สึกว่าแฟนของเขาก็เป็น แอล จี บี ที คิว แล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่ชาลีเคิร์กเขารณรงค์เนี่ยมันขัดต่อความคิดของเขา
ครับ
แต่ก็ เอ่อ ถึงขั้นลงมือสังหารเลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่ช็อกกันทั้งประเทศ
ใช่ครับ
ครับ แล้ว แล้วอย่างเงี้ยครับอาจารย์ ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ย เรายืนหยัดอยู่บนความเชื่อ แล้วเราต้องเจอความรุนแรงอย่างเงี้ย อาจารย์มีมุมมองหรือมีความคิดยังไงกับคนที่ยืนหยัดตามหลักการพระเจ้า แต่กลับต้องเสียชีวิตอย่างเงี้ยครับอาจารย์
คือจริง ๆ แล้วไม่ใช่ชาลี เคิร์กคนเดียว แต่ว่าตลอดประวัติศาสตร์คริสตจักรเนี่ยมีมาเยอะมากนะ คนที่ยืนหยัดอยู่ด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ เอ่อ ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปนะ สำบา ผมคิดว่าอันนี้เราก็ต้องดูในแต่ละเคส แต่ละเคสไป แต่แน่นอนพระเยซูก็บอกว่าโลกนี้จะเกลียดชังท่าน เพราะความภักดีที่ท่านมีต่อเรา เพราะฉะนั้นการยืนหยัดในหลักการของพระคัมภีร์เนี่ยมันก็อาจจะถูกข่มเหง ถูกรังเกียจ นะ เพราะถือว่าเราเนี่ยไม่ ก็เรียกว่าไม่ไปตามโลกอะ
อา คือพูดง่ายๆ มันเกิดความขัดแย้งขึ้นได้แน่นอน
ครับผม
ถ้าเรายืนหยัดในหลักการของพระเจ้า
ครับ
ไม่ใช่เรื่องแปลก
ใช่ครับ
แต่ให้เรามีจุดยืนใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ มีจุดยืน แล้วก็ เอ่อ เราก็ไม่ก้าวร้าวนะครับ
อ๋อ คือใช้ความสุภาพ
ใช่ ใช้ความอ่อนสุภาพ
ครับๆ
นะ
แล้วอย่างที่เราเห็นภาพข่าวกันนะครับอาจารย์ ในพิธีไว้อาลัยอะครับ อันหนึ่งที่น่าประทับใจมากคือภรรยาของเขาขึ้นมากล่าว
On the cross, our Savior said, Father, forgive them, for they not know what they do. That man, that young man, I forgive him. I forgive him because it was what Christ did and is what Charlie would do.
เขาบอกว่าเขาให้อภัยคนนั้นที่ยิง หนุ่มคนนั้นที่ยิงสามีเขา โอ้โฮ อันนี้อาจารย์ อ่า อยากให้อาจารย์ให้ข้อคิดจากเรื่องนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ?
เอ่อ ผมก็ได้ดูนะครับในวิดีโอนั้นนะ ผมก็รู้ว่าในใจที่เป็นมนุษย์ของภรรยาเนี่ย เขาก็เจ็บปวดมาก
โอ้โฮ ลูก สอง คนกำลังน่ารัก
ใช่ คือ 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 ถ้าด้วยกำลังของเขาเนี่ย เขาทำ เขาทำไม่ได้ เขาพูดอย่างนั้นไม่ได้ แต่เขาทำเพราะว่าเขาบอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าต้องการให้เขาทำอย่างนั้นนะ และพระองค์เขาก็พร้อมจะเชื่อฟังและก็ทำ
ครับ
นั้นผมคิดว่านี่เป็นท่าทีที่ ที่ดีมากนะครับว่าไม่ได้เอาใจตัวเองเป็นใหญ่ แต่ว่าเอาสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าเนี่ยมาเป็นหลักของการตัดสินใจแล้วก็ทำแบบนั้นนะ ผมเชื่อว่าเขาพูดจาก จากความตั้งใจจริงๆนะว่าเขาให้อภัย
ครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามตามคำสอนของพระเยซู
ใช่ ใช่ครับ งั้นนะ
รักศัตรูให้อภัย
ครับ
แล้วก็งานไว้อาลัยก็เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ สมเกียรติในสิ่งที่เขาได้หว่านได้ทำไว้ในโลกนี้
ใช่ครับ
มีคำถามหนึ่งครับอาจารย์ แล้วเราควรมีมุมมองหรือท่าทีกับความขัดแย้งในหลักข้อเชื่อที่ปลีกย่อยบางอย่างที่ไม่เหมือนกันอย่างไรกับคนที่คิดไม่เหมือนกับเราครับอาจารย์
คือผมคิดว่าเราไปบังคับคนอื่นไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถรักษาจุดยืนของเราไว้ได้ว่าเราเชื่อแบบนี้ เรามีจุดยืนอย่างนี้นะครับ ส่วนเขาเชื่ออย่างอื่น เราก็ไม่พยายามที่จะไปบังคับเขานะ ให้เขามาเชื่อเหมือนอย่างเรา เราก็ให้เกียรติเขาว่า เออ เขาเชื่ออย่างนี้ก็โอเค แต่เรามีจุดยืนแบบนี้
ครับ ไม่ถึงขั้นต้อง ไปทำร้ายทำลายประหัตประหารกัน
ถูกต้องครับ
เราก็ควรที่จะรักษาจุดยืนความเชื่อในองค์พระเยซูที่ให้เรารักทุกคนถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่
ให้เป็นต่อให้มีความเห็นต่างมันเป็นเรื่องปกติ
ถูกต้อง
อาจจะมีความเชื่อปลีกย่อยที่คนหนึ่งเชื่อแบบหนึ่ง คนหนึ่งเชื่ออีกแบบหนึ่ง ซึ่งจริงๆเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลา
ครับ
แต่ให้เรายึดเอาหลักการของพระเจ้า
ใช่ครับ
แล้วในขณะเดียวกันเราเองในฐานะที่เป็นคริสตชน แล้วก็มีจุดยืนเพื่อรักษาความจริงของพระคัมภีร์ เราก็ไม่ต้องกลัวด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับ
แม้อาจจะเกิดเรื่องที่มนุษย์มองว่าร้าย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้อยู่กับพระเจ้า
ใช่ครับ
ในแผ่นดินนิรันดร์
ใช่ครับ
อาจารย์อยากจะให้ข้อคิดทิ้งท้ายก่อนที่จะจบเรื่องนี้ให้กับเราแบบสรุปความให้เราสักหน่อยได้ไหมฮะ
คือผมคิดว่าการเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ติดตามพระองค์เนี่ย เราต้องต้องเป็นแสงสว่าง ก็เมื่อเราเป็นแสงสว่างนี่หมายถึงว่าเราต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน มีหลักการที่ชัดเจน ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรต่างๆในเครื่องสถานการณ์ไม่
เปลี่ยนไปเปลี่ยน
เรามีจุดยืนชัดเจน แต่เราไม่ไปทำร้ายคนอื่น เราไม่ได้ไปก้าวร้าว หรือไปสร้างความแตกแยกต่างๆนะครับ คือเท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่านเนี่ยให้อยู่อย่างสงบสุขกับทุกคนนะครับ แต่เราไม่เปลี่ยนจุดยืนของเรา เราจะเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพระเจ้าสอนให้เรารัก แม้กระทั่งศัตรู รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เพราะฉะนั้นคนไม่เห็นเหมือนกับเรา เราก็ยังต้องรักเขานะ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าคริสเตียนทุกคนจะต้องมี มีสิ่งนี้ในชีวิต
โอ้ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์สำหรับคำตอบ เชื่อว่าวันนี้นะครับพี่น้องที่รับชมรายการ เราจะเรียนรู้ผ่านการเสียชีวิตของชาลีเคิร์กชายผู้เสียสละที่ทุ่มเทอุทิศตนนะครับเพื่องานรับใช้ แล้วก็อยากเห็นคนในประเทศของเขามาถึงจุดเปลี่ยนกลับใจใหม่หันมาหาพระเจ้าอย่างแท้จริง เช่นเดียวกันครับ ข้อคิดจากการคุยกับอาจารย์ จะสะกิดใจหรือตกไปในใจของท่าน ขอพระเจ้าทรงนำให้เราทุกคนเอง เรียนรู้จากการเสียชีวิตของชาลีเคิร์ก เพื่อเราทุกคนจะรับใช้และถวายเกียรติแด่พระเจ้าร่วมกันครับ และนี่คือรายการ JAISAMARN Talk นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดรายการดีๆ ที่มีสาระอย่างนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ